สวัสดีค่ะ น้องเต้า ชาวดินแดน Lovely Roblox เจอกับพี่แตงกวา และแตงกวาพอตเตอร์อีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Slide House Tumble นะคะ หน้าที่ของเราก็คือ ต้องสไลด์บ้านเข้าเส้นชัย อ่ะ มา ตอนนี้อยู่ในบ้านแล้วนะคะ เห็นเขาว่าถ้ามี Robux เนี่ยก็สามารถซื้อบ้านที่มันแข็งแกร่งได้ด้วยนะ ซึ่งแบบนี้สู้ชีวิตพอสมควร ใดๆคือทำไมบ้าน มันถึง อ่ะ ขยับแล้ว นึกว่าจะไม่ขยับนะคะ ไปกันเลย เจ้าบ้านไม้ ฉันเลือกนาย ดูสิ จะรอดหรือว่าจะร่วง เส้นชัยอยู่ไหน อ่ะ ตอนนี้เริ่มถลายลงแล้วค่ะ ดูบ้านข้างหน้าสิ อุ๊ย เหลือแค่เก้าอี้ อุ๊ย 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 เหลือแค่ฉัน แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย สู้ชีวิตมาก กระเด็นกระดอนนะคะ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ โอ้โห เก้าอี้สู้ชีวิต ฉันเองก็สู้ชีวิต สุดยอดมาก กระเด็นกระดอน มาค่ะ เดี๋ยว รอบ้านหลังใหม่นะ หลังนี้ดีไหมอ่ะ หลังนี้น่าจะแข็งแรงขึ้นนะคะ มา เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ก่อน เพราะว่าเก้าอี้เนี่ย มันมีส่วนช่วยเราตอนที่สไลด์ลงด้านล่างนะคะ ไปกันเลย เจ้าบ้านสีมิ้นท์ตอนนี้ถลายลงแล้วค่ะ เป็นทางลาดนะคะ อุ๊ยอุ๊ยกลิ้ง บ้านกลิ้ง อุ๊ย หมุน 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 อ่ะ เป็นแมปที่สนุกสนานบันเทิงดีค่ะ ตอนนี้ด้านนอกเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะคะ แต่ด้านในบ้านเนี่ย รู้สึกว่ามึนหัวสุดๆไปเลย สู่ความเวิ้งว้าง โอเค ขิดเรียบร้อย มา มีบ้านหลังไหนที่เป็นของฟรีอีก หลังนี้ มา หลังนี้แล้วกัน ยังไม่ได้ลองนะคะ ข้างหน้าเขาไปละ น่าจะเป็นหลังเดียวกันนี่แหละ อ่า สิบหก สิบห้า รอ ชงน้ำร้อนบ้านแป๊บหนึ่ง ชงน้ำร้อนเป็นมาม่าเลยบ้านสำเร็จรูป ได้ยังเอ่ย โอ้โห แล้วฉันก็มองไม่เห็นด้านนอกซะด้วย อ่ะ น่าจะ ใช่ มาที่ทางลาดแล้ว โอ้โห แตงกวาพอตเตอร์ เธอสู้ชีวิตมาก ดูสิ จะไปได้ไกลแค่ไหน เก้าอี้เรา โอ้โห พอเก้าอี้ขิด คนก็ขิดนะคะ เนี่ยจะมีบ้านตรงนี้นะคะ เออ ต้องเสีย Robux แต่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพดีทีเดียว เออ ก็จะมีหลายราคาด้วยกัน ใช่ไหม เนี่ย ใครมี Robux นะคะ ก็มาเปย์กัน แต่เราไม่มี มันก็จะมีบ้านที่อยู่ข้างหน้าตรงนู้นด้วยนะคะ น่าจะแข็งแกร่งกว่าบ้านแถวนี้ แต่ต้องชนะ เออ เหมือนกับว่าถ้าเราชนะเนี่ย เราก็จะได้สิทธิ์ที่จะใช้บ้านตรงนั้น ใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ อันนี้ของใครอ่ะ มีคนยึดยัง อ่า ยังไม่มีคนใช้เนาะ ใช่ไหม นั่งโซฟาดีกว่ามั้ง เก้าอี้มันแบบ เก้าอี้คือเปราะบางมาก มา ฉันจะไปกับโซฟาตัวนี้ ขยับเขยื้อนหรือยังเอ่ย อ่ะ ยังนิ่งอยู่นะคะ เฮ้ย เหมือนจะไปละ อุ๊ย นี่มันบ้านเขานี่ <laughs> เฮ้ย เข้าบ้านเขาเฉยเลยอะ ทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร ทางเดียวกันไปด้วยกันนะคะ ประหยัดน้ำมันนะพ่อหนุ่ม เออ นั่งด้วยกันนี่แหละ ขิดก็ขิดด้วยกัน <laughs> โซฟา ดูสิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน ด้วยโซฟาตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์และพ่อหนุ่มคนนี้ ลงสู่ทางลาด อ่ะ ไม่เป็นไร เขาเรียกว่า สายการบิน มรสุมแอร์ไลน์ ถึงเครื่องจะส่าย แต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง อืม เพราะว่ารอบนี้เรามีเพื่อน โอ้โห กลิ้งเกลือก เกลือกกลิ้ง สุดยอด ไปสู่ความเวิ้งว้าง โอเค เรียบร้อย อ่ะ พ่อหนุ่มคนนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีมาก <laughs> โอเค ดูซิ ไหนดูดิ ผู้ชนะ เออ ผู้ชนะนี่คือแบบ สุดๆ สุดยอด อ่ะ ก็ถือว่าเป็นแมปที่เฮฮามากๆเลยนะคะ สำหรับแมปนี้ ใครว่างๆก็มาถลายบ้านเข้าสู่เส้นชัยกันเนาะ ดูบ้านหลังนั้นสิ เหมือนจะมีล้อด้วยอะ เออ จ้าบมาก อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ และถ้าอยากอยู่ร่วมกันอย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่องนะ เสียงอาจจะมีแห้งบ้างนิดหน่อยเนาะ เนื่องจากพี่พากย์การ์ตูนไปเยอะเนาะ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับดินแดน Lovely Roblox ของเรา บ๊ายบาย